น้ำหนักมากกว่าแม่เยอะอยู่นี่ นี่น้องๆนี่ เห็นไหมมันหล่อนะลูกเห็นไหม
ครับ
นี่ มันชื่อหลัง วันนี้เนี่ยเศร้าๆดูน้องสีเศร้าๆมันหล่อๆน่ะ
ครับ
อันนั้นราชพฤกษ์อันนี้หญิงอันนี้หอยเม่น อันนั้นแม็กอันนั้นทีมอันนั้นน่ะแม็กทีมน้องน่ะ
ครับ
น้องเพิ่งปี 3เองปวช 3ไอ้ที่หลังที่มันหล่อๆเนี่ย รักแท้แพ้ระยะทาง
ครับ
เขาไกลกันก็เลยวันนี้เศร้าๆหน่อย ก็ช่างเถอะลูกนะโตโน่โตโน่จบไปแล้วลูกมีเป็นเจ้าของอู่เอง วันนี้รู้ว่าน้องจะเอารถไฟฟ้านี่ไปแข่งระดับชาติ พี่โตโน่มาดูเลย พี่โตโน่ทำไว้ใช่ไหมเออมาดูสมบัติเก่าของตัวเองที่น้องจะเอาไปแข่ง เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยน้ำใจดีขนาดไหนเนี่ยแม่รักเลยนะนี่อ้วนๆอย่างนี้แม่ก็รักเอาทำให้น้องดูซินี่ช่างเขาทำยังไงดูซินี่ลูก ไม่ใช่เล่นแต่เกม มาเข้ามาใกล้ๆ ไม่ใช่เล่นแต่เกม เป็นเจ้าของอู่เอง แม่จะได้พึ่งพี่เขาเนี่ยเพิ่งจบไปปีเดียวนี่ดูสิพวกเรามีทุกอย่างแต่ไม่จับสักอย่างหล่อไม่ถูกทหารจริง ๆ ดูสิฮะทีมเข้ามาใกล้ๆนะเอาออกจากพี่เขาแม็กเออราชพฤกษ์หอยเม่นเนี่ยเห็นไหมดูซิเนี่ยพี่เขาน่ะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเก่งขนาดไหนเนี่ยดูพี่เขาทำซิเนี่ยเออหนูยางรถมันจะพังหมดแล้วใช่ไหมลูกที่จะไปแข่งน่ะ ต้องใช้ยางใหม่ไหมนี่ ดูสิวิธีการทำเป็นเจ้าของอู่เอง เนี่ยดูเนี่ยเพิ่งจบไปปีที่แล้วเป็นเจ้าของอู่แล้ว หาเงินวันละหมื่นง่ายๆเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ เข้าใจหรือยังลูก มันต้องใส่ใจทุกวินาที ไม่ใช่แต่สนใจอยู่นั่น เศร้าเลยเห็นไหมน้องเศร้า เหงาหงอยรักแท้แพ้ระยะทางน่าเบื่อนะลุงเนาะแม่ละเบื่อจริงๆไอ้พวกมีความรัก ดูเอาจริงเอาจังเอาเส้นใหม่เหรอลูกเหรอนี่ไง เห็นไหมได้เส้นใหม่มาแล้ว เห็นไหมลูกเนี่ยเห็นไหมพี่เขาทำใช้สองเท้าปึ๊บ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 ตัวเองอะไร เออก็ดูรกๆหน่อยนะคะ แต่ว่าพี่ก็มาสอนน้อง นี่คือความรักความผูกพัน เราจะไม่ทิ้งกัน และพี่ๆก็บอกว่าไม่ให้แม่ผอทิ้งใครไว้ข้างหลัง ดูซินี่ มือก็ดำๆ เอามือตัวเองมาดูซิหล่อๆ นั้นทำอะไรสักอย่างไหมนี่ โอ้ย ตายตาย ดูมือพี่เขาสิเนี่ย แล้วก็อยากเป็นช่าง ดู เห็นไหม เนี่ยเขามีอู่เองแล้วนี่ ปีที่แล้วเขายังเห็นพวกเราอยู่ ยางนี้มันมียางแบบไม่เติมลมได้ไหมลูก ถ้าใช้รถไฟฟ้าแบบเนี้ย
ก็ใช้เป็นไม่มียางในครับผม แบบนี้เลยครับ
โอ้ เหรอ
ครับผม ก็ถ้ายางมันโอเคก็เติมลมก็ใช้ได้
โอเค นะ เห็นไหมลูก รักน้องนะถึงมาทำให้นี่ กลัวไม่ชนะที่หนึ่ง เข้าใจหรือยัง แม่นั่งประจำ วันนั้นแม่นั่งบรรยายนู่นนี่นั่นไป เขาบอกว่าอะไรนะ ลูกปืนแตกหมดเลย โอ้โห ดีนะรอดชีวิตมาได้ โตโน่สู้ๆ ดูน้องสินะ เห็นไหม ลุมดูเต็มไปหมดเลย เนี่ย ต้องขนาดนั้น ต้องใส่ใจขนาดนั้น พี่เขาถึงมีอู่เอง เห็นไหม ตอนแรกต้องใส่ใจก่อน อันดับแรกเนี่ยคือเอาใจแลกมาเลย ใจแลกใจเลย เข้าใจไหมลูก ถ้าพวกเราที่ทำอยู่นี่ เขาเรียกภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าหยิบยง อีกภาษาหนึ่งก็คือเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ วันนี้แม่ดุแล้วนะ ดูซินะ เห็นไหม รักแท้แพ้ระยะทางอะ หน้าตาเป็นยังไง หล่อไม่ถูกทหารไม่รักแล้ว